ปัจจุบันคนเราในหลายเมืองและหลายแควงของประเทศเรามีช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลขา่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ได้ไหลขึ้นแต่ขาดสิริภาพในการแสดงความเห็นต่อประเด็นด้านการเมืองสังคมและผู้ที่ซึบต่อวิพากวิจารณ์การบริหารประเทศของรัฐบาลจะถูกเจ้าหน้าที่รัฐตักเตือนหรือเอิ้นไปห้องการเพื่อศึกษ่าอบผมดังแซวนครล่วงเวียงจันทร์และอดีตรัฐกรที่ฮ็ดเวียกด้านกฎหมาย่านหนึ่งเก่า ว่าว่วาวนักหลายกับอะไรว่าวแบบท่านมาดาแบบผิวเพลินไปหลายได้อยู่นะนะก็แค่ยังบางส่วนกับน,นี้บางส่วนกับแต่ว่าต้องได้ระมัดระวังนะนะมันจะมีคนมาเตือนหาววัดเบินเดอ้อยะ แสดงคั้นคิดเห็นหลายอยู่ในออนสื่อโซเชียลออนไลน์หานาย,ะนะยาได้หาะนาจะมีคนมาเตือนเอาแบบนี้หนาเป็นเป็นนดบ้านแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่หัดโดยกล้งเราไดเข้าบ่ใต้ตำนิเข้าบ่ให้เจเ้าว่าอนาคเห็นยังกะยาหานาั้างๆทิงิงที่เขาเหตุไปนวมันหมดสิ่แต่ว่าเข้าว่าไปแล้วเลยมันมีผลกระทบต่อเขาลายได้ นับแต่เกิดเหตุเคลื่อนสิเปลี่ยนสีน้ำน้อยเต็กในระยะปีสองพันสิบเป๊ะที่ผ่านมาเหตุให้มีเสาเร์เล่าจำนวนไลายพาก,กันเหตุคลิปและซีวีดีโอวิพากวิจารณการเหตุเวียกข,ของเจ้าหน้าที่รัฐแต่หลังจากเหตุการณ์น,นี้พัดโบทันมีผู้ใดเหตุคลิปและซีวีดีโอเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดจากการบริหารประเทศของรัฐาบาลและการเหตุเวีกข,ของเจ้าหน้าที่รัฐอีกย้อนโบยักทึกเจ้าหน้าที่ควบคุมโตดังเสาเร์เล่า ที่ฮิตเวียกเกี่ยวกับการเผยแพร่ข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์อยู่แครงพากใต้ของประเทศเลาวทานนึงเก่าอะเสรีภาพนีนคือแต่ก่อนเนาะเขาจะโจมตีรัฐบาลทุ้นนเรื่องเสรีส่วนมากโจมตีรัฐบาลโจมตีโครงการนู้นนั่นนี่เกิดนที่ทําแบบเสียหายให้ประเทศอย่างนั้นะทําคลิปทําที่แบบด่าด่าด่าผู้ใหญ่อะไงี้ไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีมที่แบบว่าข่าวลบๆข่าวที่แบบโจมตีกันเมืองอะไรอย่างนะั้นะมีมีเพิ่นเป็นห้องการส่วนใหญ่จะเป็นอ่ามันมันต่างมันทําผิดทลับไปทําผิดส่วนตัวอย่างคือนิดไอดอลเขาแต่งเพลงแต่งเพลงลักษณะแบบล่อเรียนแบบแต่แต่งเพลงผิดกฎหมายยังไงนะใส่เนื้าหาที่กลมกันข้ามกับเพลงเก่าเก่าเพลงเดิม ที่ผ่านมาสาวเหล่าที่อาศัยอยู่ทั้งภายในคิดนอกและคิดตัวเมืองสาวนุ่มและผู้เท่าในเมืองและแครงต่างๆนิยมหับข้อมูลข่าวสารผ่านช่งทางออนไลน์โดยเฉพาะ Facebook แต่ผู้ที่เหตเพจเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านทาง a ฟ e b o o k จาเป็นต้องได้ขึ้นทะเบียนและต้องเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารภายใต้เงื่อนไขตามที่ทางการกําหนดดังสาวลาวที่เฮ็ดเวีกเกี่ยวกับการเผยแพร่ข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ผู้เดียวกันนี้กล่าวต่มว่า ทีแรกเราก,ก็เขียนใบเสนอหรือ่อฟอร์มที่เขาประกอบมาให้นเนาประกอบเข้าไปแล้วก็เขาจะไปพิจารณาประมาณสามบ้านสามบ้นแล้วเขาก็ตีบอกมาแล้วโอเคผ่านถ้าผ่านแล้วก็เขาก็ออกแบบอนุญ,ญาตให้เลยตเงินประมาณเป็นกีดก่อนหนึ่งล้านกีดถ้าว่าอันใดที่มันแต่ต้องถึงเขาแล้วเขาก็อาจจะเตือนมาใช่ก็หลายปีแล้วแต่ว่าคนเขาไม่เลยไม,ไม่ไม่กระซับไม่ไนะครับเขาบอกค่อยไปลง สำหรับข้อมูลข่าวสรารที่ถูกเผยแพร่ลงสู่สังคมออนไลน์ท้งมดแมนเป็นข้อมูลข่าวสรารแทๆที่บ่มีการวิเคราะห์ย้อนการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารประเทศของรัฐบาลและการเห็ุเวียกของเจ้าหน้าที่รัฐแมนเป็นประเด็นอ่อนไหวและบ่มีผู้ใดกาเหตุดังเจ้าหน้าที่ที่เห็ุเวียกเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสรารซู่สาธารณะหนังหนึ่งกล่า่า น่าน่าจะมีแบบบทข่าวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์อีกอย่างจะมีอยู่ข่าวสลายเนะที่ว่าออกมาจากอิงตามเนื้อหาข่าวหลายกลัวการวิเคราะ์ข่าวมีผู้สึกวันหน่วยบ่มีไผ่ก้าจะวิเค์แน่นมันเพ <c oughs> ราะว่านางวิเคออยู่อยู่อยู่เรา,า <c oughs> จะโบโบป,ปา่านใดคือ <c oughs> สมมติเวลาเขาแปลข่าวยินฐานทูดต่างๆเขาก็สามารถที่จะเขียนก่อนก่อนเพิ่นอนุมัติได้ได้เพื่อนจะต้องเอาบทที่แจงให้เขาก่อนแล้วเขาก็ะตุ้จะ มาเฮดเยงมาเขียนคืนตัวไหสามารถแอดจัสได้กับแอดจัสเข้าไปตัวถสมมุิว่าเขาจะแก้ไขเนื้อไมเขาก็ต้องส่งคืนให้กับผู้เจ้าของแรงข่าวหันอีกว่าตัวนี้จะออกแล้วตัวนี้โอเคบอขณะเดียวกันถ้าหากซอมวนสุนหรือภาษาสุนทั่วไปเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารหรือแสดงความเห็นที่เป็นการมิพากิจารณ์หรือต่อต้านรัฐบาล ทางแอดมินผู้ดูแลเพิจำเป็นต้องได้รึบเนื้อหาดังเก่าวนี้ทิ้มไปย้อนหน่วยงานที่เหตุเวียกเกี่ยวกับการเผยแพร,ขร่ข่าวซานในประเทศลาวเกือบทั้งมดแมนทุกควบคุมด้วยละดังแอดมินพิส Facebook ที่ทุกนำไ้ในการเผยแพร่ข่าวซ้านนางหนึง่งเก่า อันข้อมูลมันจะแม่นแบบเขาจะแบบเอาเอาข้อมูลไปเอาน้าข่าวเฮาลงไปเอาตัวจริงเนาะแล้วเวลาเอามาให้เขาเฮาก็จะมาเรียบเรียงมากวดให้ภักลัฐเขาจะเอิ้นว่าภักลัฐจะกวดให้เฮาแล้วเฮาจึงสามารถออกซื้อได้1นึ่ไม่เขาบ่สามารถออกข่าวที่มันบนมีมูลความจริงได้เนาะสเงาข็บ่กสามารถออกข่าวแห้งๆที่มันโต้าด้กับรัฐบาลได้เมาว่าเฮาเป็นของหัักดีนางกาวตึมว่าสําหรับซื้อที่นําเสนอข้อมูลข่าวสารในประเทศลาวแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักคือ หนึ่งซื้อข้องรัฐสำหรับเผยแพร่ขา่าวสาานโยบายที่เป็นทางการส่วนหนึ่งดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายซื่อซ้านข้องน่วยงานต่างๆอีกส่วนหนึ่งแมนรัฐบาลจ้างเอกสนเข้ามาดำเนินการสองซื้อข้องเอกสนสำหรับเผยแพร่ข้อมูลด้านเศรษฐกิจและการค้าต้องได้รับใบอนุญาตจากทางการสามซื้อข้องบุคคลทั่วไปเป็นต้นเพจทางเฟซบุ๊กต้องขึ้นทะเบียนกับทางการท้งนี้ก่อนที่ซื้อทางสามประเภท จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้แก่ปปะสาุนได้หับรูจะต้องผ่านการตรวจสอบเนื้อหาก่อนนอกจากพ่อแม่ปะสาุนจะบอสสามารถแสดงความเห็นวิพากวิจารณ์ประเด็นต่างๆผ่านสื่อสังคมออนไลน์แบบมีสิริภาพได้แล้วพวกขจ้ายัางบ่สามารถส่งเรื่องห้องเฮียนไปอย่างสื่หมวลนสนเพื่อส่วยียกห้องความเป็นธรรมให้เก่พวกขจ้าได้คือกันดังพนักงานที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับสื่อของรัฐที่ดำเนินการโดยเอกชนนางหน่งเกาว่ะ แมนแล้วแมนแล้วค่ะถ้าเขาจะเฮิตรายการหรือรายการนี่เขาต้องได้มาผ่านคนว่าเขาจะฮิตในลักษณะแบบใดนเนาะคุณจะมีผู้เสนอมาเอามีมีมีอยู่อาณาเรื่องอันแบบว่าบุตกตามวัฒนธรรมของเราเนาะนุ่งแบบานุ่งโบสุภาพโบอย่างเราเสียดสีกันอย่างอาณาเจ้าปไร้ก็สุภาพโบอย่างกับไร้แม่จะสีทางการจะว่าแบบว่าอาณาว่าแบบเดียวเลยอาาบุถผูกเดียวอย่างอนณาเจ้าปได้ ในปี่องพันสาบสองที่ผ่านมาท่านโบเวียงคำวงดาลารัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ซีแจงตัวกองประชุมสภาแหงา่งชาสมัยชามมนเทอทีห้าของสภาแห่งศาสตร์สุทธ่เก้าเมื่อบดลมาน้วาทางการล่าและพักคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ติดตามกวดการผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่เผยแพร่ข่าวที่โบมีมูลความจริงเพื่อนำตัวมาศึกษาอบรมส่วนผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์อยู่ตามประเทศ ที่สร้างเข้าวปันปวนรัฐบาลเหล่านั้นเมนติดตามตัวได้ากแต่ก็ได้มีการประสานสุมทุบกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อซอกคาวิธีการแก้ไขแล้วอิงตามบทรายงานขององค์การฟีดอมเฮาป,จปัจจุบันซองพันสาวสามได้จัดอันดับสิริภาพของประเทศเลาวให้อยู่ในสถานนะบ่มีสิริภาพเนื่องจากประเทศเหลาวปกครองแบบพักเดียวคือพักประสาชนปฏิวัติเหล่าที่ครอบงําการเมืองทุกด้านและจํากัดสิริภาพของพลเมืองอย่างหุ่นแห่ง โดยที่ปัชะส,ะสุนบอสสามารถออกมาต่อต้านหรือภาคประชาสังคมออกมาเคลื่อนไหวแบบเป็นอิสระได้อีกทางการรายงานข้อมูลข่าวสารภายในประเทศอย่างทึกจำกัดย้อนการปราบปรามผู้ที่มีความเห็นตั้งทางการเมืองสอดคองกับบทรายงานข้ององค์การน,นักข่าวบ่มีบแดนรีพอรตเตอร์วิทเอาบูเดร์ประจำปี2023า,ามได้ระบุวา่าประเทศเลาวให้สิทธิสริภาพซึ่งมวลสนน้อยเป็นอันดับที่160ข้องโลก จากทางมด1นึงหเปะประเทศเนื่องจากพกรรคผสมสนปฏิวัติลาวได้ใช้อำนาจควบคุมสื่อมวลสุ่ภายในประเทศอย่างสมบูรณ์แบบอีกทางผู้ใช้สื่อส,สังคมออนไลน์ในลาวจำนวนหนึ่งก็ทึกป้าปามอย่างหนักเป็นต้นนางไวยเหืองสยาบุรีลื้มวยที่ทึกตัดสินจำคุก5ปีในปี2019ย้อนวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ของลาวผ่านสื่อสังคมออนไลน์